สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ เรามาต่อเส้นหัวใจนะคะ ตอนที่สามกัน เส้นหัวใจเส้นที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เรียกว่าหัวใจเจ้าเสน่ห์ เจ้าอารมณ์ หัวใจเจ้าเสน่ห์ เสน่ห์สะกดแบบนี้เนาะ <coughs> เจ้าอารมณ์ ตั้งไว้เห็นไหมเห็น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยว ชีวิต สมอง หัวใจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่เราเรียนมา โอ้ มันต้องไม่ติดกับเส้นสมองมาก เอ่อ มันจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวก่อน มันจะโค้งแบบที่เราเคยเรียนมาแบบนั้นอะ แต่มันจะต่างกันตรงที่มันจะมีเส้นตัด อ่า ตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่ง <coughs> เส้นหัวใจเนี่ยมันจะพุ่งไปที่เนินอารมณ์นะคะ ต้องเป็นถึงเนินอารมณ์ แล้วก็มันจะแตกเป็นสองง่ามแบบหัวใจเจ้าชู้อะ เจ้าเสน่ห์นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ที่ง่ามที่แตกขึ้นข้างบนน่ะ มันจะมีเส้นอารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอารมณ์ทับอีกเส้นหนึ่งนะ ที่แตกขึ้นไปตรงเนี้ย เจ้าของมือนี่ เอ่อ เป็นคนที่เจรจาไพเราะสนอหูนะ เป็นคนเจรจาไพเราะสนอหู โอ้ เป็นคนเจ้าชู้กรุ่มกริ่มนะ ใบหน้าดูอ่อนโยนน่ะ น่ารักอยู่เสมอ แต่เป็นคนเจ้าอารมณ์มากเกินไป โมโหฉุนเฉียวง่ายนะคะ อ่า พูดจาแบบเวลาถ้าถ้าโกรธ ถ้าโกรธโมโหขึ้นมาเนี่ยจะชอบพูดจาแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ แบบโบยอ่ะ แบบ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เอ่อ แบบตะคอกแบบอะไรแบบเนี้ยกระโชกหยาบคาย เออ เออ แล้วมันก็จะทำให้เสน่ห์ตรงนั้นอ่ะ มันลดลงไป จริงๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนพูดจาไพเราะ เพราะว่า เอ่อ หน้าตากรุ้มกริ่ม เพราะว่าเป็นคนเจ้าชู้ไง แต่เวลาที่เขาโกรธขึ้นมาเนี่ย มันจะพูดจาแบบกระโชกโฮกฮากอ่ะ ทำให้เสน่ห์ตรงนั้นอ่ะ มัน มันลดลงไป เพราะไอ้เส้นเนี่ยมาตัด สรุปจะเจ้าชู้ก็ไม่ดีใช่ป่ะ เส้นอารมณ์มาตัดก็ไม่ดีอีก อ่ะ ต่อไปเส้นที่ยี่สิบสอง วันนี้แม่หมอตื่นสายนะคะ อ่า เส้นที่ยี่สิบสอง เอ เดี๋ยววางใหม่ก่อน เส้นที่ยี่สิบสอง หัวใจรักร้อนรน รู้สึกว่าวางไม่มั่นคง สักครู่ อ่า หัวใจรักร้อนรนเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้ มันก็ต้องมีสามเส้นวาดที่เห็นก่อนเนาะ ความหมายเนาะรักร้อนรนมันก็ต้องอยู่ที่เนิน ร้อนรนถูกต้องเส้นหัวใจมันก็จะไปจอดอยู่ที่เนินร้อนรนแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ อืมเป็นยังไงเอ่ย อ่าเขาเรียกว่ามักจะเป็นเป็นเมียน้อยเขานะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใจร้อนในเรื่องของความรักอ่ะเออเขาเรียกว่ามักง่ายในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อชอบที่จะเวลามีสามีก็ชอบจะไปเวลาคนที่มีสามีอยู่แล้วเนี่ยสามีเมื่อมีสามีเออผู้หญิงเมื่อมีสามีแล้วก็มักจะไปเป็นอ่าเมียน้อยเขาอีกทีหนึ่งอืม แต่คนลักษณะแบบนี้จะมีญาณวิเศษบางสิ่งอยู่ในตัวนะเขาจะสามารถสามารถที่จะพยากรณ์ เอ่อมีเซนส์น่ะมีพยากรณ์สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างจะแม่นยำหรือคาดคะเนอะไรได้ค่อนข้างจะแม่นยำ แต่ก็เสียตรงที่ที่เรื่องของความรักเนาะร้อนใจอยู่เสมอนะ เวลามีผัวเมียแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยเอาใจใส่ผัวเมียตัวเองอะไปเอาใจใส่ผัวเมียคนอื่นแทนอะคุณ อืม แปลอะไรอย่างนี้จะมีไปทำไมใช่ปะ ต่อไปนะคะเส้นที่ยี่สิบสาม แม่หมอจำไม่ได้ว่าตอนสมัยวัยรุ่นแม่หมอเสียงแก่แบบนี้หรือเปล่า เสียงคนเรามันแก่ไปตามวัยไหม อันนี้ไม่รู้ เพราะเสียงไม่เพราะมาแต่ไหนแต่ไรเส้นที่ยี่สิบสามหัวใจช่วยเหลือนะคะ เสียงคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้มั้งเนาะถ้าได้นี่คนเพศที่สามเขาคงไม่ต้องไปผ่าตัดกล่องเสียงปะ อ่าหัวใจช่วยเหลือเป็นยังไงเอ่ย เอ้ยหรือว่ามันจะแก่ไปตามวัยได้นะแม่หมอยังไม่จบยังไม่จบ อ่าหัวใจช่วยเหลือเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า จิก ต้องวาดสูงมาอีกนิดนึง มันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ หัวใจอ่าเส้นนี้ท่อนปลายเนี่ยตอนปลายมันจะพุ่งไปตรงไหนก็ได้นะจะไปอยู่ที่เนินไหนก็ได้แต่ตรงเนินสำคัญที่เนินสำคัญมันจะมีเส้นออกมาเป็นรูปกากบาทแบบนี้ไขว้ไปมาแบบนี้นะคะ ไอ้เส้นนี้จะไปจอดตรงไหนก็ได้จะลงตรงนี้ก็ได้จะมาตรงนี้ก็ได้จะไปตรงไหนก็ได้แล้วแต่แต่ตรงเนินสำคัญนะมันจะเกิดกากบาท ทับกับเส้นหัวใจตรงนี้อีกทีหนึ่ง แยกออกมาจากเส้นหัวใจตรงนี้อีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าเจ้าของมือเนี่ยนะ <coughs> จะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการช่วยเหลือผู้อื่น คนคนนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการช่วยเหลือคนอื่นนะ เอ่ออาจจะไม่ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นในเฉพาะเรื่องของความรักนะ ช่วยเหลือกิจการงานช่วยเหลืออย่างอื่นก็ได้ช่วยแล้วเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา อาจจะถ้าความรักเหรอก็เป็นแม่สื่อแม่สื่อให้กับ ลูกสาวรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยจนประสบความสำเร็จก็ก็มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา เอ่อช่วยเหลือกิจการงาน อาจจะเป็นที่ปรึกษาเหรอช่วยเหลือการงานรัฐมนตรีแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาก็มีชื่อเสียงที่จะโด่งดัง อืม ก็ตามนี้แหละนะมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่ามันอยู่ที่เส้นสำคัญไงเส้นสำคัญก็หมายถึงพวกเกียรติยศชื่อเสียงความโด่งดังอะเนาะ เนินสำคัญอ่า ต่อไปนะคะเส้นที่ยี่สิบสี่ หัวใจรักสั้น อ่า หัวใจรักสั้นมันก็ต้องสั้นนะ มันก็จะอยู่แค่เนี้ย หัวใจนั้นมันจะไปขาดหายไปอยู่ที่เนินร้อนรนนะคะเจ้าของมือเป็นคนหัวใจสั้น มักจะมีนิสัยเหมือนเด็กๆนะคะอารมณ์จะแจ่มใสยิ้มง่ายอ่าทำอะไรก็จะทำอยู่กับที่ทำอะไรก็เหมือนเด็กๆอ่ะไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะเอ่อไม่ได้คิดจะปรับปรุงงานให้มันดีกว่าเดิมอ่ะนะ สักแต่ทำงานทำงานไปไปแบบไม่กระตือรือร้นอ่ะค่อยๆทำค่อยๆไปนะคะ เอ่อเป็นคนที่ถ้ามีถ้าเกิดสมมุติว่าอารมณ์มีอะไรมากระทบเนี่ยก็จะเป็นคนที่ลืมง่าย เป็นคนลืมง่ายหัวใจคือเรียกว่าไม่ไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ร้อนไม่กระวนกระวายอ่ะจะบอกว่าหัวใจเฉยชาหรอก็ไม่น่าจะใช่อืม เอ่อจะมีกินไม่มีกินก็ช่าง ความรักจะมี ไม่ค่อยจะมี ก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยจะเอาใจใส่ในเรื่องของความรักในเรื่องของการมีจะกินในเรื่องของการทำงานคือปล่อยมันไปตามยถากรรมปล่อยมันไปตามเรื่องตามเราอะหาแต่ความสบายส่วนตัวณเวลานั้นพอละ เหมือนคนปลงเนาะคนปล่อยวางนะ แบบเอาแค่ตอนนี้มันสุขสบายพอละอย่างอื่นนะช่างๆมันเถอะไม่อยากกระตือรือร้นไม่อยากจะดิ้นรนไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นรักก็เหมือนกันมีไม่มีก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย อืม กินก็เหมือนกันมีกินอะไรก็กินไม่มีกินก็ช่างมันเออประมาณน่ะ ก็ดีนะคบกับคนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องเรื่องมากดี แต่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันไม่ไม่กระตือรือร้นไม่คิดที่จะทำไงคือสักแต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้กิจการงานมันมันยากที่จะพัฒนาไปได้นะเพราะสมองเพราะใจเขามันไม่อยากจะไปไง เออ คนเรามันจะทำอะไรมันอยู่ที่ใจแล้วฮึกเหิมเนาะว่าใจอยากจะทำหรือเปล่า อืม ต่อไป หัวใจมันสั่งไม่สั่งอ่ะหัวใจสั่งมาเนี่ยถ้าหัวใจไม่สั่งก็จบอ่ะ เส้นที่ยี่สิบห้า หัวใจ รัก ระทม ไม่ค่อยอยากจะมีเส้นนี้แล้วนะหัวใจรักระทม จึก จึก นะ มันไป จอดอยู่ที่เนินร้อนรนยังไม่พอมันดันแตกออกมาเป็นง่ามอีก แตกออกมาเป็นง่ามอีกอืม แตกออกมาเป็นง่ามที่เนินร้อนรนด้วยนะคะอืมแสดงว่าเจ้าของมือนั้นเป็นไงคะความรักก็จะต้องอกหักก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจทุกระทมในใจขมขื่นถูกหลอกลวงเกี่ยวกับความรักตลอดเวลา ถูกสลัดรักกลางอากาศตลอดเวลาเนี่ยมีใครเขาก็ทิ้งไปมีคนใหม่เงี้ยกิจการที่ทำก็เหมือนกันนะทำไม่นานก็เลิกซะทำทำไปก็เลิกซะแล้วก็ลองไปทำงานใหม่ ไม่สำเร็จสักอย่าง ทำกลางคันแล้วก็เลิกทำกลางคันแล้วก็เลิกความรักก็ทุกระทมนะทุกระทมขมขื่นก็น่าจะ เหมือนกับความรักคนที่มีฐานเสาเนาะฐานเสา จันทร์ฐานเสาอะค่ะหรือเสาฐานจันทร์ก็ได้เนาะอยู่ตรงไหนในฐานชีวิตก็ได้ความรักก็มักจะทุกข์ระทมขมขื่นรักเป็นขอนลอยน้ำรักไม่มั่นคงนะคะเจอเจอแต่วิ เอ่อ วิกฤตการณ์แห่งความรักให้ต้องทุกข์เสียใจตลอดเวลา ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาแต่ถ้านานนานไปเนี่ยก็จะ ก็จะชินเองแหละค่ะคนลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะสุดท้ายแล้วพออายุเยอะขึ้นก็จะวางได้ก็เออช่างมันเถอะมีก็ดีไม่มีก็ช่างมันเออบางคนก็ถือศีลไปเลยในเมื่อความรักมัน มันอยู่กับความทุกข์ระทมตลอดเวลาเนี่ยเจอเจอใครใครก็ทิ้งใครก็ไปมีคนอื่นใครก็ไปมีที่สามอะไรเงี้ยความรักยังไงยังไงก็ยากที่จะสมหวังได้นะอาดูซิมีไหม ของแม่หมอเนี่ยของแม่หมอเนี่ยค่ะ เส้นหัวใจไปอยู่ที่เนินร้อนรนแล้วก็แตกออกมาเป็นง่าม อุ้ยแม่หมอเนี่ยตัวอย่าง <laughs> รักทุกข์ระทม <laughs> ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหน้าตาคุณดีหรือไม่ดีนะหรือว่าคุณอัธยาศัยดีหรือไม่ดีต่อให้หน้าตาสวยอัธยาศัยดีอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ถ้าดวงความรักมันจะทุกข์ระทมอ่ะ เออมันไปเจอใครมันก็ทุกข์ระทมนะมันไปเจอใครมันก็ทิ้งมันเหมือนเป็นเวรกรรมตั้งแต่อดีตชาติที่ อย่างแม่หมอนี่ก็มีกรรมทิ้ง องค์กิ้วอ้วงทิ้งสวรรค์ทิ้งลูกลงมาลงมาปราบซาตานข้างล่างทำไมล่ะอ่าพระสวามีหาสิคะหามาสามหมื่นกว่าปี <laughs> ถูกลงโทษด้วยกันอยู่กับใครก็ต้องทุกข์ระทมอยู่ไม่ได้ พลัดพรากจากลูกตั้งแต่เด็กๆกว่าจะได้มาอยู่กับลูกก็ออกปาเข้าไปลูกจะเป็นสาวละอย่างเงี้ยอืมนี่คือเวรกรรมบ่วงกรรมของเราที่มันมีตั้งแต่อดีตชาติเออแต่จริงๆเราลงมาทำหน้าที่ปกป้องสามภพเนาะยิ่งใหญ่เขาไม่มองตรงนี้ละความแก่ความเขาเรียกว่าความความ ความโกรธแค้นความไม่พอใจของผู้เป็นพระสวามีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีถูกปะในอดีตชาติเราก็เหมือนกันเราอาจจะไปไปไปทำร้ายไปหักอกหักใจคนอื่นน่ะไปทิ้งคนอื่นน่ะชาติภพนี้มามันก็เลยเป็นอดีตกรรมตามมาติดๆทำให้คุณต้องถูกทิ้ง เออลักษณะแบบนี้นะพอดีแม่หมอรู้อดีตชาติก็เลยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ช่างมันแต่ถ้าที่สุดแล้วเราจะมีความรักที่ดีไหมมันก็จะมี มีเส้นอื่นๆเข้ามาประกอบนะในเรื่องของความเส้นความรักอีกทีหนึ่งนะ อืมแต่อย่างน้อยคนคนเนี้ยไม่หนึ่งถึงสองครั้งเขาก็ต้องมีรักที่ทุกข์ระทมผ่านมาแน่นอน ไม่มีแบบสมหวังในครั้งความรักครั้งแรกอะแม่หมอหนูไม่มีเส้นนี้หรอกแต่หนูก็ทุกข์ระทมเหมือนกันเออมันก็จะมีเส้นอื่นนะที่บ่งบอกถึงความทุกข์ระทมในความรักเพิ่มอีกลายมือมันไม่ได้มีแค่สามเส้นเนาะมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ค่อยๆเรียนกันไปค่ะมา ต่อไปเส้นที่ยี่สิบหก ใครว่ามหาเทพไม่ไม่ทุกข์เรื่องความรัก นี่มหาเทพสูงสุดก็ทุกข์กับความรักเหมือนกันนั่นแหละ แค่วางได้เก่ง <laughs> เนี่ยยี่สิบหกคำว่าหัวใจสั้นรักเกียรตินี่ หัวใจสั้นมันก็สั้นอยู่แล้วเนาะรักเกียรติมันก็ต้องมีเส้นเส้นเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาใช่ป่ะ ลายมือแบบว่า ก็ผ่านการคัดตัวอักษรโอ้สมัยมัธยมนี่แม่หมอคัดลายมืออันดับหนึ่งนะคะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ไปแข่งบรรยายโวหารของจังหวัดแม่หมอก็ได้ที่หนึ่งนะเนี่ยโมเก่งเอ้ยเลยมาอาชีพนี้ได้ไงแตวมา <laughs> อ่ะเส้นที่ยี่สิบหก เส้นหัวใจสั้นรักเกียรติเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้นะคะ หัวใจสั้นอ่ะก็สั้นไว้ก่อน รักเกียรติล่ะก็ต้องมีเกียรติยศชื่อเสียงโผล่ออกมาตรงนี้ จิ๊กแน่ถูกไหม เอ่อเส้นหัวใจเนี่ยมันก็จะไปจอดอยู่ที่เนินร้อนรนเสร็จแล้วก็จะมีเส้นเกียรติยศยาวอยู่ข้างบนอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีความรักนะคะ เวลาได้ผัวได้เมียแล้วเราก็มักจะทอดทิ้งไม่เอาใจใส่ในความรัก จะรักเกียรติยศมากกว่าความรัก รักเกียรติยิ่งชีพอะคุณรักเกียรติมากกว่ามากกว่าเพศตรงข้ามอะถ้างานไหนๆได้เกียรติยศได้ชื่อเสียงได้หน้าตาอย่างเงี้ยชอบมากนะคะเวลาเขาทำกิจการอะไรเขาก็จะปรับปรุงงานของเขาให้มันดีขึ้นให้มันมีเกียรติอะ เหมือนกับ ทำให้มันแบบ อ่ามีรอดไปวันๆทำงานทำงานไปเรื่อยๆทำงานนานเข้านานเข้ายศมันก็เป็นไงคะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเรื่อยๆแต่เขาจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักนะเพราะความรักเขาสั้นไงเขาจะเป็นเน้นเกียรติยศแทน คนที่ชอบ เอาหน้าเอาตานะคะโอ้โหจะบริจาคทีนี้ฉันต้องออกสิบช่องฉันถึงจะยอมบริจาคเนี่ยบริจาคลับๆแบบไม่มีใครเห็นไม่ได้ทำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวบุญมันจะไม่แผ่กระจายไปทั่วไพศาลไป around the world ไปเป็น global อะไรเงี้ยอืมก็จะประมาณนี้แหละค่ะแต่คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะรักเกียรตินะคะแต่อย่าไปทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีเขานะ มีหวังได้เป็นคู่อริศัตรูกันยาวเป็นชาติภพหน้าเลยนะจะบอกให้ แต่ความรักแย่งไปเถอะเขาไม่ว่าอะไรอุ้ยเพราะเขาไม่สนใจเรื่องของความรักสักงั้นนะ อ่าต่อไปเส้นที่ยี่สิบเจ็ด รักเกียรติเกินก็แค่นั้นแหละดูพระพุทธเจ้ายังอ่อนน้อมถ่อมตนเลยค่ะยังไม่ยิงอะไรขนาดนั้น ใครว่าไปก็เป็นกรรมของคนนั้นเนาะ ใครคิดไม่ดีวาจาไม่ดีความคิดไม่ดีก็เป็นกรรมของผู้นั้นนะไม่เกี่ยวกับเรา เขาคิดไม่ดีแล้วเขาเป็นทุกข์ก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราอ่ะหัวใจยุ่งยาก นอกจากคุณจะไปเอาความทุกข์เอาบ่วงกรรมของเขามาเข้าตัวแล้วร่วมทุกข์กับเขาอ่ะก็เวียนกันไปเรื่อยๆหัวใจยุ่งยาก ชีวิต สมองมันเป็นอย่างนี้แล มันก็จะฉึกฉึกฉึก อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด มีไหมคะโอ้โหของแม่หมอนะมีเพียบอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเต็มไปหมดเลย เอ่อไม่รู้ว่าเป็นเส้นอะไรเป็นเส้นอะไรแต่ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะ เขาเรียกว่าหัวใจยุ่งยากอะปลายเส้นสมองมันจะไปจอดอยู่ที่เนินอารมณ์อ่าตรงนิ้วชี้นี่แหละนะตอนปลายของเส้นหัวใจก็จะแตกแผ่ออกมาเหมือนกับรากไม้เหมือนกับก้างปลาคุณ <laughs> จะมองเป็นรากไม้ก็ได้มองเป็นก้างปลาก็ได้ เจ้าของมือเป็นคนยังไงคะ คิดฟุ้งซ่านจนเกินไป คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มักจะไม่อยู่กับร่องกับรอยนะคะประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายอืมประเดี๋ยวคิดดีประเดี๋ยวคิดร้ายคิดฟุ้งซ่านนะคุณคิดอะไรก็ไม่รู้คิดเยอะคิดแยะเหมือนคนก้าวดาบอะตามไพ่ยิปซีคิดอะไรก็ไม่รู้คิดไปหมด ระวังจะเป็นบ้าเอานะหรือเป็นโรคซึมเศร้าเอาลักษณะแบบนี้ อ่าแล้วเรื่องของความรักล่ะความรักก็มักจะยุ่งยากเสมอเนี่ยพบรักกันแล้วก็จะทอดทิ้งกันง่ายๆง่ายๆอ่ะ อืมรักง่ายหน่ายเร็วนะ เส้นลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเส้นบางๆนะคะถ้าเป็นเส้นบางๆก็แสดงว่าเป็นความคิดที่มี ความยุ่งยุ่งตลอดเวลาคิดคิด คิดสั้นๆคิดน้อยๆคิดสรุปไม่เป็นนะต้องคิดให้มันวุ่นวายเข้าไว้อะ เออถ้าเส้นออกมาแตกยาวและชัดมากด้วยก็ยิ่งยุ่งยากหลายอย่างเข้าไปใหญ่เลย เออถ้ามันมีแค่สองเส้นก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยถ้ามันมีหลายๆเส้นแล้วก็อุ้ยอะไรก็ไม่รู้อีนุงตุงนางนะอีตาคนนี้เออ คิดอะไรของมันไม่รู้เยอะแยะไปหมดอืม รักง่ายหน่ายเร็วด้วยนะ อ่ะต่อไป เส้นที่ยี่สิบแปดนะคะ อ่าหัวใจ ขี้โรค หัวใจอ่อนแอหัวใจขี้โรค หัวใจขี้โรคเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้ อืมเอาตั้งแต่ตรงนี้มาก่อนนะ มันต้องวาด ไม่บอกพยายามวาดให้มันชัดเจนนะนะ คือมันจะเป็นลักษณะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยตลอดเส้นพูดง่ายๆก็เป็นลูกโซ่นี่แหละค่ะเป็นลูกโซ่ยาวมาเรื่อยๆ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 เจ้าของมือนะเป็นคนหัวใจไม่ดีนะคะหัวใจอ่อนบางทีก็หัวใจฟุ้งซ่านนะคะ เป็นคนอ่อนแอนะไม่ค่อยจะเข้มแข็งสักเท่าไหร่เวลาจะทำงานอะไรก็ต้องใช้ความพยายามพยายามพยายามอย่างมาก อ่าส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเกิดท้อแท้กลางทางก็เป็นยังไงคะ งานก็จอดนะ ต้องเป็นคนที่ สู้จน หยาดสุดท้ายเลือดตาแทบกระเด็นเขาถึงจะเขาถึงจะประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดท้อแท้ก่อนก็จบงานเช่นนั้นก็จะไม่สำเร็จได้นะคะความรักก็เหมือนกันเนาะเกิดเรื่องกระทบกระเทือนความจิตใจรักยุ่งยากรักมีปัญหาเสมอนะคะทำให้ เจ็บป่วยทางหัวใจเสมอถามว่าแม่หมอมีไหมแม่หมอก็มีนะเกาะเล็กเกาะน้อยก็เต็มไปหมด หัวใจไม่ค่อยดีนะคะตอนนี้หัวใจเต้นช้ากว่าปกติก็กินยาเพิ่งกินยาไปกินยากระตุ้นให้หัวใจมันเต้นเร็ว ความรักก่อนนะอย่างที่บอกเนี่ยแต่ของแม่หมอเกาะมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ไงอืมความรักก็นั่นแหละค่ะ ยุ่งยากเจอแต่อะไรไม่รู้ปัญหาไร้สาระ สุดท้ายก็ <laughs> ล้มเหลวในเรื่องความรัก <laughs> จบข่าว แต่ก็ยังหลั่นล้านะทุกวันนี้เหมือนจะแฮปปี้มีความสุขเราผ่านเลยตรงนั้นมาแล้วไงมันเหมือนกับว่าเกินบาทมาแล้วค่ะก็เลย <laughs> ก็เลย เอ่อก็เลยต้องๆแบบนี้แหละไม่ได้เครียดอะไรนะอ่ะต่อต่อต่อ เมื่อก่อนไม่เต็มบาทตอนนี้อาจจะเกินบาทอ่ายี่สิบเก้า คุยกับคนได้ไหมก็คุยได้อยู่นะแต่ไม่ได้คุยกับคนมานานมากละ <laughs> เหมือนถูกขังให้อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> อ่ะต่อไปยี่สิบเก้าหัวใจรักเจ้าเสน่ห์ หัวใจรักเจ้าเสน่ห์ ไปไหนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่ขบวนเป็นแถวยาวเลยคนอื่นไม่เห็นนะแม่หมอเห็น <laughs> เหมือนกันนะเออกระเริงมากค่ะ หัวใจรักเจ้าเสน่ห์ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะคล้ายๆกับเส้นเก่าๆที่เคยเรียนรู้มาเนาะ หัวใจมันจะยาวไปจนถึงเนินอารมณ์ เนินอารมณ์เนี้ยก็แตกออกเป็นสองง่ามจะง่ามโค้งไม่ง่ามโค้งก็ได้นะก็แตกออกเป็นสองง่าม ง่ามนี้เนี่ยมันจะแตกแตกเหมือนกับหัวใจเจ้าชู้อะใช่ไหมเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์พอแตกออกมาเนี่ยเอ่อมันมันจะไม่งอจนกระทั่ง ข้างเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่งอถึงขนาดนี้ ถ้าเราสังเกตความงอของมันนะมันจะงอต่างกันนิดหน่อย อันนี้มันจะงอเล็กน้อยอะงอไม่เยอะ อืมประมาณเนี้ยงองอนิดนิด มันจะหักนิดเดียวเองนะคุณเวลาคุณส่องส่องส่องแว่นขยายต้องตั้งใจส่องหน่อยนะมันงองอมากหรืองอน้อยถ้างอมากก็เจ้าชู้หรือว่าเจ้าเสน่ห์ ถ้างอน้อยเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกันแล้วมันจะแตกออกมาคล้ายๆกับรูปเออรูปกรวย กรวยคุณกรวย กรวยจราจรกรวย <laughs> กรวยน้ำ ตอนปลายเนี่ยมันจะหักกลับมาเพียงนิดเดียวมันจะหักกลับมานิดนึงนิดนึงนิดเดียวนะคะมีไม่เยอะแสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่มีความรักในคู่ครองของตนเองอย่าง อย่าง ดื่มด่ำ ดูดดื่มอยู่เสมออืม เอ่อมักใช้ความรักนั้นอย่างไม่ไม่จืดจางอ่ะอ๋อรักนั้นเขาเรียกว่าร้อนร้อนรุ่มร้อน ร้อนรนเสน่หาตลอดเวลานะเออจะออกจากบ้านทีนึงก็กอดจูบทีนึงเข้าบ้านทีนึงก็กอดจูบทีนึงอะไรแบบนี้คุณเอ่อ <laughs> เขาเรียกว่า รักเจ้าเสน่หาก็ก็ดีนะผู้หญิงหลายคนอาจจะใฝ่ฝันใฝ่ฝันอยากจะได้สามีแบบนี้เนาะโอ้ย นะแบบเขาเรียกว่ารักดูดดูดดื่มตลอดเวลารักที่เสน่หากันตลอดเวลาไม่จืดจางอะค่ะ แบบโอ้โหแม่หมอจะไปหาคนแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะอ่ะเอาแว่นขยายไปส่องลายมือค่ะ <laughs> จะไปจีบใครใครจะมาจีบส่องลายมือเขาก่อนนะมีแบบนี้ไหมเออระวังให้ดีนะอย่าให้มันโค้งงอแบบนี้ล่ะถ้าโค้งบอลนี่จบข่าวเลยเจอคนเจ้าชู้นะเออ อ่ะมันต้องหักนิดเดียวหักนิดเดียวอ่าหักนิดเดียวนะคะโอเค ต่อไปเส้นที่สามสิบ มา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 เส้นที่สามสิบ โอ้โอ้เส้นที่สามสิบ ได้เวลา ดูดวงลูกค้าพอดีอ่ะ เส้นที่สามสิบคำว่าหัวใจรักโลเลมา เราจำแต่เส้นที่ไม่ดีก็ได้นะหรือว่าจำแต่เส้นที่ดีก็ได้ถ้าส่วนใหญ่มันเป็นเส้นที่ไม่ดีเราก็จำแต่เส้นดีแล้วกันเนาะเวลาหาคู่จะได้หาแต่เส้นดี <laughs> จำง่ายกว่าปะไม่ต้องไม่ต้องใช้สมองจำเยอะแนวอ่ะ นะแต่จริงๆดูลายมือมันก็ต้องดูให้เป็นทุกแบบแล้วนะ แต่เดี๋ยวนี้สมองแม่หมอนี่เป็นสมองหัวปลาทองอะคุณ ไม่ค่อยจะจำอะไรสักเท่าไหร่ละลืมง่าย ชาร์จแบตมือถือไว้ เอ่อสี่ห้าชั่วโมงอะแต่ลืม แต่ลืมกดสวิตช์ไฟ มันก็เลยชาร์จไม่เต็มสักที อ่า เส้นหัวใจนี้มันจะยาวไปถึงแค่เนิน ร้อนรนแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้ ปลายเส้นหัวใจเนี่ยมันจะแตกออกเป็นหลายๆเส้นนะคะ อืม ปลายเส้นหัวใจแตกมันเลยรีบดูของตัวเองเลยมีเปล่า ก็มีอยู่แหละ <laughs> อ้าว ปลายเส้นหัวใจแตกออกเป็นหลายๆเส้น เส้นที่แตกออกมามันจะเป็นเส้นสั้นๆนะคุณไม่ได้เส้นยาวมาก สังเกตด้วยนะมันจะเป็นเส้นเส้นสั้นๆแบบนี้อ่ะแบบของแม่หมอเนี่ยมี <laughs> แบบอ่าแบบเป็นเส้นสั้นๆ แสดงว่าเจ้าของมือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรักจริงจังกับผู้ใด อ้าวแม่หมอเป็นคนแบบนี้เองหรอกเหรอเปล่าเปล่าเปล่า <laughs> แม่หมอมีเส้นอย่างอื่นอยู่ ไม่ใช่มีแค่นี้อ่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรักจริงจังกับผู้ใดนะเออเวลาคิดจะรักใครก็ก็คิดบ้างแหละ แต่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะจะรักใครดี <laughs> มีให้เลือกเยอะเอ่อเห็นคนโน้นก็ดี คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่ดี คุณคิดถึงไพ่สี่ถ้วยอะค่ะ ถ้าเป็นไพ่ยิปซีอะคนมานั่งเพ่งแล้วก็มีถ้วยสี่ใบ มีใบหนึ่งยื่นมาให้อีกสามใบอยู่ข้างล่าง ลักษณะคนเดียวกันนะคนเลือกมากอะคุณ คนนั้นก็ดีเนาะ คนนี้ก็ไม่ดีเนาะ คนนั้นก็มีติหน่อยนึง คนนี้ก็อยากได้ คนโน้นก็มีอะไรหน่อยนึงอะประมาณลักษณะนี้เป็นคน เป็นคนไม่ค่อยจริงจังกับใครนะเรื่องการงานก็เหมือนกันนะมักจะเปลี่ยนบ่อยๆอ่ะทำงานนี้ทำไปทำมาเลิกดีกว่าไปเอางานโน้นเนี่ยงานโน้นน่าสนใจทำไปทำมาเอ้ยงานนี้ก็น่าสนใจไปทำงานโน้นดีกว่าโลเลเขาเรียกว่าโลเลอ่าลักษณะแบบนี้นะคะ คนแบบนี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเลือกมากมักได้แรกเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วเลือกมากอาจจะได้คนที่แบบแย่ที่สุดก็ได้นะคุณ <laughs> เออพยายามอย่าเลือกมากเลย อืม มีให้เข้ามาคนหนึ่งถ้ารู้สึกว่าคุณสมบัติมันพอดีตัวแล้วคุณก็รีบเลือกเถอะค่ะอย่าตั้งเป้าซะจนสูงว่าโอ้โหต้องเข้ากับครอบครัวฉันได้เกิดครอบครัวฉันญาติโกมีห้าสิบคนนี้ <laughs> ไม่ใครหนึ่งคนจะไปเข้ากับห้าสิบคนได้แค่เข้ากับคุณคนเดียวให้มันได้ก่อนอะก็เป็นบุญโขแล้วถูกปะไม่ทะเลาะกันไปลิ้นกับฟันนะเอออย่าว่าแต่ต้องเข้ากับทั้งทั้งตระกูลได้อย่างเงี้ยบ้าปะเออ มันก็ต้องมีบ้างนะเอาแค่แบบว่าเออพออยู่กันได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้เนาะเออไม่ต้องถึงกับว่าเข้ากันได้ทุกคนไม่ได้จะไปแต่งกันกับทั้งครอบครัวห้าสิบคนนะแต่งแค่คุณคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> เออเนี่ยมันก็ต้องมีข้อจำกัดในชีวิตก็ต้องลดลงมาบ้างนะคะอืมแม่ก็จะอยู่เป็นโสดเอาค่ะอยู่เป็นโสดเอาเพราะว่ามันเรื่องมากเกินไปไง เขาจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาค่อนข้างสูงนะเขาบอก เธอไม่มีวันเข้าใจเหตุผลของฉันหรอกว่าทำไมฉันถึง ต้องเลือกขนาดนี้ เออทุกคนมีเหตุผลในตัวเองเนาะมีเหตุผลในตัวเอง แต่เหตุผลของเรามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปหรือว่าเป็นเหตุผลที่ไม่มีทางเลือกอื่นเสมอไปถูกไหมคะ อืม พระพุทธเจ้า นั่งทำสมาธิ ยืนยันว่า จะอดอาหาร เพราะพระพุทธเจ้ามองว่าทางเลือกนั้นน่ะคือทางเลือก ที่เป็นเหตุผลของฉันแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจเหตุผลของฉันหรอก แต่ถามว่าที่สุดแล้วทางนั้นเป็นทางที่ถูกต้องไหมอืมที่สุดพระพุทธเจ้าก็ค้นพบว่ามันไม่ถูกต้อง ทางทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีคนมาเตือนพระพุทธเจ้าก็ไม่ฟังถูกป่ะเออแต่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ค้นพบว่าทางนั้นมันไม่ใช่ทางที่ จะบรรลุได้ อืมก็นั่นแหละค่ะลดเงื่อนไขตัวเองลงมา แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจริงๆมันยังมีทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดในชีวิตเราอีกเยอะแยะที่เราสามารถเลือกได้เพียงแต่เราปิดตัวเองอะพันธนาการตัวเองเอาไว้นะคะเออคนที่เลือกมากเป็นสี่ถ้วยมักจะมีแปดดาบขึ้นคือคนที่พันธนาการผูกพันธนาการในตัวเองไม่มีใครมาพันธนาการคุณคุณผูกตัวเองบางทีอาจจะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปคิดว่าฉันจะต้องดูแลคนนู้นคนนี้ตลอดเวลาฉันไม่สามารถทิ้งพวกเขาได้บางทีมันอาจจะเป็นก้าวไม้เท้าแบบว่าคนคนอื่นอ่ะคุณออกมาเขาก็ยังเป็นไม้เท้าที่ตั้งตรงยังเป็นดาบที่ตั้งตรงไม่ได้ว่าจะโอนเอไม่ได้ว่าจะล้มลงได้แสดงว่าต่อให้คุณไม่ได้ดูแลเขาตลอดเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองถูกปะชะตาคนเรามันอยู่ได้ด้วยตัวของคนคนนั้นเองเสมอด้วยกรรมและบุญลิขิตเขามาคุณจะเป็นร่มโพล่มไทรให้เขายันลูกยันหลานนะอยู่เป็นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีมันเป็นไปไม่ได้เออดังนั้นคุณอย่าไปตั้งข้อจำกัดมากเกินไปอย่าโลเลในการตัดสินใจมากเกินไปอย่ามีเงื่อนไขในชีวิตมากเกินไปนะลายมือนี้อธิบายซะยาวเยอะเยอะเชียว โอเคโอเคโอเคอ่ะ อ่าอ่าเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าขึ้นมาต่อเส้นที่สามสิบเอ็ดนะอ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ก็รวดอธิบายทั้งไพ่ไปเลย <laughs> จ้ะ